นี่นี่พันธุ์มูซานคิงครับพี่น้องนี่ครับ ตัวนี้ สองปีครับตัวนี้สองปีนี่ครับ สูงประมาณนี้ครับ เอาอย่างอันนี้นอนมาได้ครับกับมูซานคิงครับพี่น้องเบิ้ง ยิงการแตกมุนอาญาครับพี่น้อง ยิงการแต่เจ้าจีไปทางไหนครับคุณสารกันอยู่ครับ มันก็ นี่ครับ คือว่า คือว่าก็สูงครับพี่น้องนี่ ประมาณประมาณนี้ครับสุด สุดมือพอดีครับอันนี้เป็นทุเรียนพันธุ์มูซานคิงครับ ครับต้นก็ประมาณนี้ครับ ต้นใหญ่แล้วครับ สองปีครับปลูก ปลูกแต่ต้นประมาณเจ็ดสิบเซนครับพี่น้องนี่ครับ ก็ถือว่าโอเคครับ เดี๋ยวอีกสักประมาณสักสามปีมันก็ดิ เริ่มแตกยอดแตกหยังออกคักกว่านี้นะครับพี่น้อง ลองติดตามรับชมครับ ทุเรียนสวนสวนทุเรียนมีในเอ่อมหาสารคามครับผม นี่ครับ ขอบคุณครับพี่น้องเดี๋ยวจะพามาอัปเดตเรื่อยๆครับต้นนี้ เป็นพันธุ์มูซานคิงครับ ปลูก อยู่ดินบ้านเฮานี่นะครับ นี่ครับ เนี่ยพี่น้องให้เบิ่งนี่เนี่ยนี่ นี่คนคนต้น สิประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมื้อใดว่างที่ได้เอ่อ มาบอกวิธีปลูกครับผม ตอนนี้มัก มักดินไว้อยู่โคกหนึ่งครับจุลินทรีย์ผสมอินทรีย์ครับนี่ครับ ตัวนี้ก็ ให้ปุ๋ยทางดินทางใบครับคือเก่าครับกับขี้ควายครับ สลับกันครับ ก็ขี้ควายก็ให้เดือนละเที่ยครับตัวนี้ ผมก็ ฉีดทางใบเนาะพี่น้องเจ็ดมื้อฉีดเทื่อนึงครับ ปุ๋ยปุ๋ยอั่นสูตรจิตบริสุทธิ์ครับผม ของจานัดล่ะครับของอ้ายนัดเฮาล่ะ ก็เราก็มาสอน วิธีการผสมปุ๋ยล่ะครับเฮา ก็บ่มีความรู้เนาะพี่น้อง ภาคอีสานเฮาเนาะ อ้ายเราก็อยู่ทางศรีสะเกษพู้นล่ะครับทุเรียนภูเขาไฟครับผมปลูก แล้วก็ความรู้หลายครับมีความรู้หลายครับก็เลยปรึกษาหารือกับเลาก็เลยมาปลูก อยู่บ้านเฮาครับ เอ่อสะดืออีสานนี่ครับโกสุมพิสัยสวนหลังบ้านครับพี่น้อง สวนทุเรียนวินัย นี่แหละครับ ปุ๋ยสูตรอินทรีย์ออร์แกนิกเฮาเนาะพี่น้องนี่ มันจังสิยั่งยืนนะครับ อ่าบ่ทันเอ่อ เฮาก็ อยากมาแบบอินทรีย์นะครับพี่น้องออร์แกนิกนะครับสูตรไร้ไร้สารครับผมไร้สารเคมี ก็พรวนพรวนดินรอบทรงพุ่มเนาะพี่น้องตอนเล็กๆอยู่กับพรวนดินนี่ครับ ประมาณ สองสามเดือนผมก็พรวนให้เทื่อหนึ่ง ก็ ตัวนี้ก็โอเคนะครับต้นเขาก็แข็งแรงแล้วครับก็ตอนนี้บ่ค่อยได้พรวนดินครับบ่มีเวลา ก็ให้ฉีดทางใบ ให้ซื่อๆครับกับทางดินกับขี้ควายล่ะครับ ทางใบก็ เจ็ดมื้อฉีดเทื่อหนึ่ง ก็สลับกันกับทางดินครับทางดินก็ต่อไปอีกสามมื้อก็ให้ทางดินครับพี่น้องแล้วก็ เดือนหนึ่งก็อย่าลืมให้ขี้งัวครับขี้ควายก็ได้ แต่ขี้ควายดีกว่าขี้งัวพี่น้องใบสีเขียวงาม นี่ครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆครับมีหยังปรึกษาก็ ทักมาเลยพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะพี่น้องเอ่อทางเพจเพจสวนทุเรียนมีในครับผมเข้าไปเลยครับ ก็เห็นกับช่อง YouTube ครับ ช่อง YouTube เป็นช่องไอ้ เกษตรอินทรีย์อีสานบ้านเฮาครับผม ช่อง YouTube ครับเพิ่งเปิดช่อง YouTube ครับ อย่าลืมติดตามเลยนะครับพี่น้อง สวัสดีครับ